สรุปแล้วใครรังแกใครครับผู้ใหญ่รังแกเด็กเด็กรังแกผู้ใหญ่หรือว่าผู้ใหญ่รังแกผู้ใหญ่ครับนี่คือเรื่องราวของเพชรภูไทกับผู้ใหญ่ไพโรจน์ ผันโพว่าด้วยเรื่องของสิทธิ์ตัวนักมวยเองนะครับว่าจะเป็นอิสระจากค่ายเมื่อไหร่ยังไงเมื่อหมดสัญญานะครับนี่คือเรื่องราวของวงการมวยที่น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับว่าด้วยเรื่องของสัญญานักมวยนะครับกับทางค่าย จากหัวเรื่องนะครับหัวหน้าคณะกับนักมวยผู้ใหญ่ไพโรจน์ ผันโพกับเพชรภูไทศิษย์สารวัตรเสือต้องการที่จะแยกทางกันครับแต่ยังเคลียร์กันไม่ได้สักทีจนทางกกท.ต้องมาช่วยนัดเคลียร์เพื่อให้จากกันด้วยดีนะครับแต่ว่าผู้ใหญ่ไพโรจน์ครับออกมาโวยบอกว่าถูกผู้ใหญ่รังแกครับ ผู้ใหญ่ไพโรจน์ ผันโพหัวหน้าค่ายศิษย์สารวัตรเสือออกข่าวสวนกับสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยที่ตัดสินให้เพชรภูไทเป็นอิสระย้ายค่ายได้หลังจากที่หมดสัญญาครับ เรื่องนี้นะครับผู้ใหญ่ไพโรจน์บอกว่าขอยืนยันไม่เคยได้รับการติดต่อจากผอ.มวยเลยเพื่อหาข้อสรุปทั้งๆที่เบอร์โทรของตนก็มีแต่ไม่เคยได้รับโทรศัพท์เลยโดยตนเฝ้ารอมาโดยตลอดเพื่อต้องการเคลียร์ให้จบๆไปสักทีการที่สำนักงานกีฬามวยมาด่วนสรุปให้เพชรภูไทเป็นอิสระแบบนี้ตนอยากถามว่าถูกต้องแล้วหรือถือว่าผู้ใหญ่รังแกเด็กชัดๆนักมวยอย่างเพชรภูไทตนสร้างขึ้นมาจนเป็นมวยเงินแสนต้องใช้เวลานานหมดเงินไปเท่าไหร่แต่จู่ๆนะครับมาตัดสินให้เป็นอิสระแบบนี้แล้วมาอ้างว่าผมไม่ยอมมาพูดคุยทั้งทั้งที่ผมไม่ได้รับการติดต่อเลยอย่ามารังแกกันแบบนี้เลยนี่คือส่วนของผู้ใหญ่ไพโรจน์นะครับต่อมาครับผอ.มวยก็ออกโรงบอกว่ายันทำตามกฎหมายนะครับทางด้านบิ๊กออสครับ ก็ออกมานะครับยืนยันถึงเรื่องนี้ตนไม่ได้รังแกใครทุกอย่างทำตามกฎหมายทุกขั้นตอนพร้อมเปิดเผยนะครับก็บอกว่าฝ่ายกฎหมายได้โทรหาผู้ใหญ่ไพโรจน์แล้วได้คุยกันแล้วหนึ่งครั้งหลังจากนั้นผู้ใหญ่ไพโรจน์แกก็ไม่รับสายเลยและทางสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยได้มีหนังสือส่งถึงเป็นลายลักษณ์อักษรตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แจ้งให้มาพบเพื่อเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ผู้ใหญ่ไพโรจน์นะครับก็ไม่มาพบภายใน สิบห้า วันที่ทางผู้ใหญ่นะครับมาออกข่าวบอกว่าไม่ได้รับการติดต่อไม่ได้รับหนังสือนั้นยืนยันว่าไม่เป็นความจริงครับฝ่ายกฎหมายโทรไปแล้วนะครับหนึ่งครั้งได้คุยกันหนึ่งครั้งนะครับหลังจากนั้นก็ติดต่อผู้ใหญ่ไพโรจน์ไม่ได้ผู้ใหญ่ไพโรจน์ไม่รับสายหนังสือทางสมาคมก็ส่งไปแล้วด้วยผมยืนยันนะครับได้ปฏิบัติตามพรบแต่ผู้ใหญ่ไพโรจน์ไม่มาพบไม่รับสายไม่มีใครรังแกใครนะครับย้ำนะครับไม่มีใครรังแกใครได้ทุกขั้นตอนดำเนินตามข้อกฎหมายผมต้องให้เพชรภูไทเป็นอิสระที่จะย้ายค่ายได้ความจริงอีกข้อคือสัญญา สิ้นสุดตั้งแต่ปีที่แล้วเอาจริงนะครับทั้งนี้ก็เป็นห่วงนะครับแล้วก็เข้าใจในเรื่องของการที่ทางค่ายได้สร้างนักมวยมานะครับแต่ว่ามันก็ต้องบอกว่ายึดตามสัญญาที่ว่ากันไว้แล้วก็จริงๆมันก็มีข่าวอื่นๆนะครับที่เราออกมาก่อนหน้านี้แล้วแฟนมวยมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ ว่าด้วยเรื่องของเพชรภูไทปัจจุบันก็ซ้อมอยู่ที่อบจนครพนมนะครับเขาก็เปิดเผยนะครับบอกว่าอยากจะซ้อมอยู่ที่บ้านนี่แหละอยากจะอยู่กับพ่อกับแม่อยากจะอยู่กับเมียนะครับซ้อมที่บ้านดีกว่าอะไรประมาณนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งสบายดีสุขทุกคนเจอกันคลิปต่อไปครับ